เวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์ ถูกหามส่งโรงพยาบาล หลังมีอาการกล้ามเนื้อลายสลาย ส่งผลทำให้ไฟต์กับไมเคิล แม็คคินสัน วันอาทิตย์นี้ถูกยกเลิกเรียบร้อยแล้ว โดยรายงานข่าวนี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าล่าสุดเวอร์กิล ออร์ติซ จูเนียร์ ดาวรุ่งจอมโหด ในรุ่นเวลเทอร์เวทได้ถอนตัวจากการขึ้นชกกับไมเคิล แม็คคินสัน คู่ชกชาวอังกฤษของเขา ในรายการ Golden Boy Boxing ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เนื่องจากออร์ติสมีอาการกล้ามเนื้อลายสลายฉับพลัน ถึงขั้นที่ต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายละเอียดว่าทาง Golden Boy จะยกเลิกรายการในวันอาทิตย์นี้เลยหรือไม่ หรือว่าจะหามวยแทนมาเจอกับแม็คคินสัน ที่เพิ่งเดินทางมาขึ้นชกบนแผ่นดินสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในชีวิต และนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่า คู่รองของรายการอย่างไฟรุ่นเวลเทอร์เวทระหว่างแบคอฟกับอเล็กซิสโรชาจะถูกเลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นคู่เอกคู่ใหม่ของรายการนั่นเอง